ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอ้าเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้า
ข้าพเจ้าถนอมกิติศักดิ์ พนักงานการบินไทย วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในโลก คนที่อยู่ที่นี้ที่ได้ต้อนรับอย่างดีที่สุด ไม่เคยที่ไหนจะได้ต้อนรับแบบนี้มาเลย วันนี้ดีใจมากแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขความเจริญ แล้วก็อายุยืนกันทุกคน อย่าเจ็บและก็อย่าจนขอให้ทุกคนมีความสุข
ขอบคุณครับ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ